สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม ลุงโด้กับป้าเอ้เจ้า
ครับ สวัสดีครับ
ตี้เดิมเจ้า ห้วยตึงเฒ่า จุดเดิม วันนี้มากับฝนนะเจ้า แต่เจ๊าฝนตก บ่มีใผมาเลย ตรงนี้เก๊าไม้แห้งก็บ่มี ฝั่งนี้มีแต่เฮาสองคนนะเจ้า แต่ฝั่งตรงหอโดดเก่าปุ้นมีนะเจ้า มีคนเยอะอยู่ เดี๋ยววันนี้เฮามาลุ้นนะเจ้า จะได้ป๋าก่อ วันนั้นเฮาได้ป๋านิลเนาะ มาดูวันนี้เฮาจะได้แหมก่อนะเจ้าคุณผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นกั๋นนะเจ้า มาแล้วเจ้าคุณผู้ชม หน้าดินลุง ตักไหม ใหญ่ไหม
ไม่ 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 ไม่ตัก
เฮ้ย ใหญ่อยู่ โอเค อืม ตะเพียนเจ้า อืม โอเค
มาแล้ว
กระชังได้แช่น้ำแล้ว
กองคีบ
เข้าปากแล้วก็กองคีบนะเจ้า
สองขอ
โอเคมากเลย
โอ้ แน่น ไซส์สวยๆ นะครับ
อืม โอเค ใส่เลย เอานั่นนะคะ มัดอะค่ะลุง เหมือนวันนั้นอะ โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกั๋นต่อนะเจ้าคุณผู้ชม ขอหื้อวันนี้เป๋นวันตี้ดีของเฮา ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามลุงโด้กับป้าเอ้ตวยนะเจ้า ขอบพระคุณเจ้าคุณผู้ชม มาลุ้นกั๋นต่อเจ้า ฝนตกเจ้าคุณผู้ชม หลังจากที่เราได้หนึ่งตัวตะกี้เนาะ ฝนก็มาเยี่ยมเยือนเราเลย อืม จุ๊บ ลุง สู้ไหม สู้ กี่โมงแล้วอะคะ
สิบเอ็ดโมงจะเที่ยงครับ
สิบเอ็ดโมงจะเที่ยงนะเจ้า ลุ้นกันต่อไปเนาะ มุมนี้สวยเจ้าคุณผู้ชม ฝนตกมันก็จะมืดๆนะเจ้า ก็ไม่แห้งมามีคนมานั่งเลยเจ้าวันนี้ อืม เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะเจ้าคุณผู้ชม <laughs> เป็นผู้ประสบภัยแล้วเจ้าคุณผู้ชม เดี๋ยว ขอให้ตกบ่เมินนะเจ้า ต้องคุ้นเป่งอยู่เนาะ อืม ฉันจะลงได้วะฮะน่ะ ฉันจะลงตักได้วะ หวานกันอื่นมาตัวนี่ หวานกันนี้มาตัวนี่ ช่วยลุงก่อนนะเจ้าคุณผู้ชม มันหวานกันที่สองมาตัวเจ้า ใหญ่นะเจ้า นี่ ใหญ่ขนาดเลยคุณผู้ชม ลุงแก้เบ็ดอยู่เจ้า มันหวานกันแล้วมันปุดเลยเนาะ ดีที่ตะกร้อเฮาบ่หลุด
เธอขอขอไอเนาะ ไอถุง เม็ดโฟมเนี่ย
ลุงละคุณผู้ชมละ
เก็บจ้องเอาจ้องเป็นออกเลย มีฝนละ หนึ่งเอาไปเลย
เดี๋ยวให้ลุงลวดเปลี่ยนอาหารนะเจ้า มาแล้วเจ้าคุณผู้ชม ลุงว่าบ่ใหญ่นะเจ้าตัวนี้ อ๋อใหญ่อยู่เหรอ
สวยงามงาม
ได้อยู่ ใหญ่กว่าตัวแรก
สวยงามงามครับผม
โอเค มาเห็นแล้วเจ้า
ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไม่ใหญ่
ลุงหาว่าใหญ่อยู่อีวะคุณผู้ชม แต่การหล่น
ไซส์สวยไซส์สวยสวย
นี่ ก็โอเคอยู่
เก็บเข้ากระชังก่อนนะครับ ไซส์สวยสวย ไซส์งามงาม
มาแล้วเจ้า ลุงบอกตัวเล็กนะเจ้าฝนก็มานะเจ้ามืดฝนแล้วคุณผู้ชม ฝนจะมาแหมรอบละ เย้ก็ไม่เล็กนะ
ไซส์งามงามอีกแล้ว
ก็ใหญ่อยู่ อืม
ไซส์งามงาม
โอเค สวย
ไซส์สวยๆเอ้
ใส่กระชังเลย แต่ตอนนี้ฝนมาแล้วเจ้ามืดตื่นมาเลยตรงปุ้น ปุ้นนะเจ้า มืด ฟ้าฮ้องตัวขล่มขล่มมาหูจะถึงเฮาก่อนนะเจ้าคุณผู้ชม อยากได้ปลานิลเนาะนี่เรามาลุ้นว่าเราจะได้ก่อ มาลุ้นกันต่อเจ้า ติดไหม ใหญ่ไหม ลุงว่าบ่ใหญ่เจ้า ลมนะเจ้าคุณผู้ชมโพ่โพ่โพ่โอ้ได้อยู่เต้ากันเลย
ตัวเท่าเดิม
ตัวเต้าเดิมเจ้าฝนจะมาแหมแล้วเจ้าคุณผู้ชมลมบึ้งบึ้ง ดูลม ลมแห้งขนาดเลยเจ้าฝนก็จะมาแหมละ ไปจนหนาวอ่ะเจ้าประเดี๋ยวนี้ นักตกป่าเริ่มมาแล้วนะเจ้าตรงนี้นี่ก็เริ่มมาแล้วเจ้า ตัวที่ ห้า โอเคตัวน้อยนะเจ้าตัวใหญ่ตะกี้ได้ตัวเดียว โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันเจ้าของป้าเอกก็ดิ้งดิ้งดองดองแต่ว่าบัดติดเจ้าของป้าเอกจำเป็นอาหารหน้าดินนะเจ้า
ไซส์งามๆเหมือนเดิม
กินทั้งหมดอ่ะลูก หมี กินทั้งหมดอ่ะลูก กินอาหารทั้งหมดแล้ว อันนี้นะเจ้า หมา หมาจรที่เปิ้นเอามาปล่อยที่ห้วยตึงเฒ่านี่นะเจ้า เอาอาหารฮื้อเนาะ ซื้ออาหารมาตัวเจ้า ถ้าหมาตัวไหนมาก็เอาให้กินนะเจ้าบ่เทไว้เนาะเพราะฝนมันตก โอ้หลายตัวแล้วนะไหนดูให้คุณผู้ชมดูหน่อยเหรอ นี่โอ้วันนี้เฮาหมานหลายตัวแล้วนี่ โอเคเจ้า ตัวใหญ่ตัวเดียว
นี่เขียนเลยลูกเขียนหมดลูก
มาลุ้นกันต่อเจ้าคุณผู้ชม เราจะรอดหรือเราจะล่วงกับฝนนี่
เขียนได้หมดลูก
ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม ใหญ่เหรอ
ใหญ่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
โอ้ยเดี๋ยวนะเจ้าป้าเอฟกลับกล้องก่อนเนาะ รุดเปล่าเจ้าคุณผู้ชม เธอหย่อนสายหรือเปล่า
มันเข้าไป จับจับ
โอ้ยเสียดายอ่ะ ป้าเอกกำลังจะกลับกล้องไปช่วยลุงตักเจ้าคุณผู้ชม มันเข้าตรงนี้นะเจ้าเข้าตรงหญ้านี่เนาะ
เอาไม่ไม่
โอ้ยเสียดายป่ายังกบหูบัตันหันสกรรม เนาะ
โอ้มันตั้งแต่ไม่ต้องใส่ไปเลย
โอ้โห เสียดายเจ้า กำลังจะปิ้นกล้องฮะ ลุงใจฮ้อนน่ะลุงใจเย็นๆกะก้อยๆหมุนมากะ
งัดงัดงัด
ถ้าถ้าลุงงัดแล้วลุงผ่อนลงอ่ะปล่อยปลายเบ็ดลงอ่ะมันจะหลุดนะ ลุงต้องตึงไว้ตลอดเวลานะ ดอกสอนลุงนะเจ้าพระเอกก็บ่ใจหัวเรื่อง <laughs> แต่คิดว่ามันน่าจะเป็นจะอั้นนะเจ้า โอเคเดี๋ยวมาลุ้นใหม่เจ้า คุณผู้ชมเจ้า เปอะข้างลุงเจ้า ป้าเอถ่ายบัตตันหล่นไปตักให้ลุงเจ้าตัวใหญ่ นี่ เอ๊ เยี่ยมมาก นี่
นอนเลยนอนเลย
เอ้ย อืม ลุงมาปลดเจ้า กลืนก็คะ
เนี่ยมันลื่นครับ ไม่กลืน
เข้าปักถูกต้อง เอ๊ะตัวใหญ่มีเพื่อนละกินไก่นี่ ฮะ ที่ขว้างตะกร้อไปไก่บะกินนะเจ้าคุณผู้ชมกินไก่นี่ นี่ กินนี่ประมาณนี้นะเจ้านี่ ประมาณนี้ อืม ลุงมาเอาผ้าได้ก็คะไทยหูบเหรอ เอาผ้าวางเลยอ่า ยื่น <laughs> ตัวนี้ก็ใหญ่อยู่หรอลุงบอกว่าตะกี้ตัวใหญ่ยังมาทาย ตัวตัวตะกี้ใหญ่กว่ากะ
ใหญ่
อี้ นึกว่ามันพอๆกัน
ลูกแก้วพญานาค
ลูกแก้วพญานาค ลูกแก้วพญานาค ลูกแก้วไข่เอามาตกก็มาหูละอ่อนถ้าจะมาเล่นดอก ระวังดีดลงน้ำเด้อ อืม หันหันหันลุง เท่ากันก็คะ อ๋อตัวนั้นใหญ่กว่า อืมตัวนั้นใหญ่กว่านิดนึงน้อยเดียวฮะ ใหญ่กว่าน้อยเดียว โอ้ โอ้วันนี้เฮาหมานเจ้าบ่ได้ปลานิลแต่เฮาก็หมานปลานี้เนาะตะเพียน จะรุดก็คะ มาต้องเอาลงลึกค่ะ เออ มันได้หายใจ โอเคมาลุ้นกันต่อเจ้า ลุ้นปลานิลนะวันเนี้ยเราจะได้ก็ฮะ สี่โมงเกิ่งแล้วนะเจ้าคุณผู้ชม ติดไหม
ติด
ใหญ่ไหม ใหญ่ไม่ใหญ่ ตักไหม อ้าวลุงไม่ให้คำตอบทุกคน เนอะ ได้ไหม ตีนเป็นกี่เปิดแล้ว ไซส์มินิเจ้า ไซส์มินิ ไซส์มินิ ดีอะจะเปลี่ยนอาหารพอดีเหรอ
ไซส์งามๆนะครับ
<laughs> โอเค ไซส์ถอด
อันนี้เป็นเกตมันหรือเปล่า
หืม
มันมีเกตอันหนึ่งติดคอ
อ๋อ มีเกตอัน เกตมันนะก้า น่าจะเกตมันนั่นแหละ
อันนี้ติดตังบนปากมันเข้าปากด้วยครับ ไซส์งามๆครับ
โอเคครับ โอเค ใส่กระชังเลย มาลุ้นกันต่อเจ้า ลุงได้หมดเลยนะเจ้าคุณผู้ชม ป้าเอบ่ได้สักตัว จะปามเห็นละวันเนี้ย ปามรอบสอง มาลุ้นกันนะเจ้า ปุ่น น้องเปิ้นมาใหม่ เก้าไม้แห้งกำลังมานะเจ้า กำลังมาหม้อสี่โมงนี่เนาะ มาลุ้นกันต่อเจ้า ลุงเปลี่ยนอาหารพอดีเลย <laughs> ลุง ตัวน้อยกินไก่ ตัวใหญ่กินไก่ <laughs> ตะกี้ลุงได้ ได้ตัวใหญ่นี่ นี่บ่ได้นะคะ หน้านี่น้อยเดียวบ่ได้เนาะ อืม กินอาหารเปอะลุง โอเค เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อเจ้าคุณผู้ชม
อยู่ไหม
อยู่ไหม ห้าโมงกึ่งเจ้าตะกี้ลุงก็ได้ตวงนะเจ้าไปเอมาเก็บครัว ตัวน้อยเจ้าน้อยน้อยมอกสองนิ้วเนี่ย
หมดติด
ลุงบอกว่าแล่งขว้างไก่ก็แล่งตัวน้อยนะเจ้า
ไม่ได้
ไม่ติด ห้าโมงกึ่งแล้วเจ้าคุณผู้ชม จะมืดแหมละ ป้าเอเริ่มทยอยเก็บของแล้วนะเจ้าเนี่ยเหลือแต่ตะอีละ โต๊ะอย่างล่มจ้องป้าเอเก็บหมดแล้วเนาะเดี๋ยวป้าเอก็จะไล่เก็บเบ็ดป้าเอละ ลุ้นแต่เบ็ดลุงละ ตะกี้ตัวน้อยเจ้าสองนิ้ว ลุงปล่อยไปแล้วเนาะมาเอาตัวมันน้อยเกินเจ้า โอเค วันนี้เรามาได้ปลานิลแล้วจะหกโมงแล้ว ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจ้า ตรงปูนเปิ้นมาทีหลังเปิ้นได้แล้วนะเจ้าเปิ้นเอาป่าน้อยมาล่อป่าแบดเนาะ กี้เห็นเหมือนได้ป่าตองไอ้ก้าลุงว่านะเจ้ายาวๆอีนะป่ายังมาหูเจ้า เดี๋ยวเรามาลุ้นของเฮาต่อนะเจ้า เฮาจะปิกแล้วเจ้าคุณผู้ชม ให้ลุงเอาป่าขึ้นมาให้ดูเนาะ โอ้ นับซิกี่ตัวลุง หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ ห่วยห่วยห่วย สามหกเจ็ดแปด
อ้าวตัวน้อยนั่นลุงไม่ได้ปล่อยเหรออ๋อปล่อยไปแล้วนะมาใจโอเค
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว
แปดตัวเจ้าโอเค ลุงโดกับป้าเอขอตัวลาไปก่อนนะเจ้าวันนี้ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามตัวนะเจ้า
ครับ
สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม มืดแล้วเจ้า มืดแล้วเจ้าเนาะเปิ้นปิกกันหมดแล้วเจ้าบ่เหลือใครแล้วเหลือแต่ป้าเอกับลุงนะเจ้า น้องที่เปิ้นมาทีหลังนี่เปิ้นก็ปิกแล้วเนาะ โอเค วันนี้เฮาหมานเจ้านี่ โอ้ หลายตัวเลย ตัวใหญ่สอง และอันนี้ตั๋วมอกทอดนี่เนาะเจ้าก็ใหญ่อยู่นะเนาะลุงเนาะ
ครับ
มอกทอด
ไซส์งามๆนะ
ไซส์งามอยู่ นี่ อุ้ย ถึงบ่ได้ปลานิลแต่เฮาก็ได้ปลานี้หลายตั๋วเจ้าคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะเจ้า สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม